ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สาวม้งคว้ามงกุฎ สาวชนเผ่าม้งคนแรก ปาเย็งซา ลอ คว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สลาว 2022 สาวชนเผ่าม้ง ปาเย็งซา ลอ ตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ม้งคนแรก คว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สลาว 2022 ไปครองได้สำเร็จ สิ้นสุดลงไปแล้วสำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์สลาว 2022 ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ณ โรงแรมแลนด์มาร์ค กรุงเวียงจันทน์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อเฟ้นหาสาวงามเป็นตัวแทนประเทศลาว ไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2022 ที่เมืองนิวออร์ลีนส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับสาวงามที่คว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สลาว 2022 ในปีนี้ ได้แก่สาวงามหมายเลข MUL 07 ปาเย็งซา ลอ อายุ 21 ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยลาวอเมริกาคอลเลจ เป็นครูภาษาอังกฤษ เป็นสาวงามจากแขวงเซียงขวาง และเป็นตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง เคยได้รับตำแหน่งมิสม้ง 2020 และเป็นสาวงามกลุ่มชาติพันธุ์ม้งคนแรกที่คว้ามงกุฎในการประกวดบนเวทีมิสยูนิเวิร์สลาวได้สำเร็จ ปาเย็งซา ลอได้เผยความรู้สึกหลังได้รับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สลาว 2022 โดยระบุว่ารู้สึกมีความสุขที่สุดที่ได้มงกุฎต้องขอบคุณพี่โจโจ้และพี่แพนที่ให้โอกาส สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดในกองแม่ และจะทำให้โลกรู้ว่าประเทศเราถึงจะเล็ก แต่ก็ไม่น้อยหน้าใคร รู้สึกคุ้มค่าที่ตัวเองได้ต่อสู้ และได้ทำความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่น้องได้ฝันมาตั้งนานแล้ว ภูมิใจกับตัวเองที่สุด ซึ่งไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ เป็นความรู้สึกที่ดี ภูมิใจ ตื้นตัน มงกุฎนี้สำคัญต่อชีวิตอย่างมาก และการเป็นนางงามไม่ใช่ว่างามแต่หน้าแต่ตา แต่ที่มากกว่านั้นคือ เราสามารถให้แรงบันดาลใจ ความฝันเรามันใหญ่ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ทำได้ เพราะฉะนั้นหนูทำได้ ทุกคนก็ทำได้เช่นกัน ปาเย็งซา ลอยังกล่าวอีกว่าสำหรับชนเผ่าม้งสำหรับผู้หญิงม้งจะมีการกำหนดว่าพวกเราต้องเป็นแบบไหน ซึ่งทำให้เราอยู่ใต้อำนาจการควบคุมของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือของสามี เพราะฉะนั้นเราเป็นคนอยู่ เราต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง เราต้องการเลือกเส้นทางตัวเอง และยืนหยัดให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้หญิงม้งขาดก็คือความมั่นใจในตัวเอง การเป็นเจ้าของตัวเอง การจะพูดเพื่อตัวเอง ยืนเพื่อตัวเอง และเส้นทางความฝันของตัวเองต้องการ อยากจะบอกผู้หญิงม้งทุกคนว่าออกมาเชื่อในตัวเรา เพราะว่าหนูเชื่อในตัวหนูเอง ไม่ได้ฟังเสียงของคนอื่นเลย แต่ฟังเสียงหัวใจตัวเอง และเดินตามจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อยากให้ผู้หญิงม้งทุกคนมี และผู้หญิงทั่วโลกใบนี้มี ก็คือเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าที่จะฝันและลงมือทำให้ได้ อยากฝากถึงทุกคนว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหนู ซึ่งหนูยังต้องเหลือกองประกวดใหญ่ และต้องไปแข่งขันอยู่ที่เมืองนอก ฝากทุกคนเป็นกำลังใจไปเชียร์ ฝากติดตามให้ทุกคนเป็นกำลังใจ หนูจะทำให้ดีที่สุด จะเอารางวัลบางอย่างกลับมาฝากคนลาวให้ได้ จะเป็นตัวแทนให้ลาว จะพูดให้ดังที่สุด จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดกลับมาฝากประเทศลาว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ